และให้เสรีภาพกับมนุษย์ให้การตัดสินใจกับมนุษย์ โลกไม่ได้เปลี่ยนเพราะโลกอยู่ภายใต้การครอบครองของมนุษย์แต่มนุษย์นี่แหละ ที่ผิดปกติไปจากสิ่งที่พระเจ้าสร้าง โลกยังคงมีทุกสิ่งที่พระเจ้าสร้างไว้อย่างดี แต่สิ่งไม่ดีความเลวร้ายต่างๆเกิดขึ้นมาจากอิทธิพล ผลมาจากมนุษย์ที่ผิดไปจากการที่พระเจ้าสร้าง ผิดไปจากแผนการที่พระเจ้าบอกมนุษย์ไว้ ผิดไปจากสิ่งที่มนุษย์ควรจะเป็น อะไรทำให้มนุษย์ผิดไปอะไรทำให้มนุษย์ ผิดไปจากผิดปกติไปพูดตรงๆ มนุษย์ทำบาปหรือ ใช่ไหม มนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้าหรือ คำตอบที่ผมได้ เมื่อผมอ่านจากอาดัมเอวา ไม่ มันมาจากการที่มนุษย์ละสายตาของเขาไปจากพระเจ้า เขาละสายตาเขาจากพระเจ้า จนในที่สุดเขาลืมพระเจ้าไปในเวลานั้น มนุษย์ค่อยๆเสียความทรงจำที่ดี ความทรงจำที่ดีจากความดีงามของพระเจ้าและการทรงสร้างของพระองค์ มนุษย์ค่อยๆเสียไป มนุษย์ค่อยๆขยับตัวเองออกจากสิ่ง ออกจากกรอบที่มีพระเจ้าออกจากพื้นที่ที่มีพระเจ้า ค่อยๆขยับตัวเองออกจากพื้นที่ที่เสริมสร้างตัวเอง ให้จำเริญและงดงาม มนุษย์ค่อยๆขยับ ค่อยๆสร้างตัวค่อยๆสร้างสรรค์ตัวเองขึ้นใหม่ด้วยปัญญาของมนุษย์ โดยปราศจากการพูดคุยกับพระเจ้า ค่อยๆสร้างกรอบเรียนรู้ขึ้นใหม่เพื่อกำหนดพื้นที่ของตัวเอง เพื่อการยอมรับในสภาวะที่ถดถอยลงได้ มนุษย์ค่อยๆขยับตัวค่อยๆถดถอยลงค่อยๆสร้างบางสิ่งบางอย่างด้วยปัญญาตัวเองในที่สุด ระบบเหล่านี้กรอบเหล่านี้กลายเป็นความเคยชิน ที่ส่งผลต่อมนุษย์ เกิดขึ้นแล้วทำให้มนุษย์ผิดปกติไปจากพระเจ้า ความบิดเบี้ยวของมนุษย์นี่แหละที่สร้างความผิดปกติให้กับโลกที่พระองค์ทรงสร้างแล้วพระองค์บอกว่าดีนัก ไม่ต้องแปลกใจพระเจ้าถึงให้มนุษย์หยุดอยู่กับที่ แล้วเราเห็นว่าโลกของพระองค์กลับมาสวยงามเหมือนเดิมพี่น้องสังเกตไหมล่ะ สังเกตไหม แล้วเราจะบอกว่าโลกของพระองค์เปลี่ยนไปไหม ไม่ได้เปลี่ยนไป แต่เมื่อพระองค์หยุดสิ่งที่ทำให้โลกเปลี่ยนไป โลกที่สวยงามของพระองค์กลับคืนมา เราก็ได้ยินตามสื่อต่างๆพูดกันอยู่ตลอดเวลาถูกไหมล่ะ บางช่วงเวลาเราเห็นมลพิษในอากาศลดลงเพราะมนุษย์ ไปไหนไม่ได้ รถยนต์ขับไปเที่ยวไหนไม่ได้ ถูกล็อกอยู่กับที่ มลพิษลดลง สภาพสิ่งแวดล้อมดีขึ้นฝูงสัตว์ที่เคยเผ่นหนีหายไปกลับคืนมาสู่ สายตาที่มนุษย์จะมองเห็นได้ เราเห็นความดีงามที่เราสร้างไว้ถูกการรื้อฟื้น เพียงเพราะสิ่งที่ผิดปกติไปถูกจับให้หยุดอยู่กับที่ วันนี้เรากำลังบิดเบี้ยวเพราะความเคยชินกับสภาพ หรือบริบทใดอยู่หรือเปล่า ในฐานะเราเป็นผู้เชื่อมีบริบทใดไหมในชีวิตที่ทำให้ท่าน เคยชินกับมัน แล้วท่านค่อยหลุดไปจากความเป็นคริสเตียน ที่ครบถ้วนค่อยๆหลุดไปจากการเป็นผู้เชื่อที่ดี หรือแม้แต่ระบบของคริสตจักรเองก็ตาม ระบบของความเชื่อที่มีก็ตาม มันกำลังทำให้ท่านเคยชินอยู่กับสิ่งใดแล้วท่านกำลังสูญเสียบางอย่างใด ของคำว่าคริสเตียนที่ดีไป